มือน้อยน้อยปลูกเออมือน้อยน้อยปลูก ปลูกอะไรนะ
จะปลูกอะไรนะ
อ่าโอเค อ่า
ตุ๊กติ๊กกับตุ๊กปอง
อ่า
สองพี่น้องเบิกบานแจ่มใส ว้าว
อื ม
เออ พี่ตุ๊กติ๊กกับน้องตุ๊กปองจะพาทำอะไรนะ พรวนดินรดน้ำเด็ดหญ้าที่ขึ้นแทรกมาแปลงผักชูใบ ว้าว
ว้าว
โอ้ขยันจังๆเลย
อืม
พ่อพรวนดินในกระถาง ตุ๊กปองพวงพรวนบ้าง พ่อยิ้มชื่นใจ ว้าว แม่เด็ดยอดผักตำลึง ตุ๊กติ๊ก
เด็ด
เด็ดดึง แม่ยิ้มชอบใจ
อ๋อเด็ดยอดตำลึงไปทำเอ่อ
แกงจืดแน่ๆ
แกงจืดก็
แกงจืด
เลย
อร่อยค่ะ
อ๋อ
อ่า
ว้าว ถั่วงอกในกระบะนั้นก็โตเหมือนกันกินได้กินได้
โอ้อยากกินอยากกิน
อ๋อ เอาไปผัดใส่ไข่นะคะ
ผักบุ้งก็โตโตโต โอ้โห โอ้โห กินได้กินได้
โอ้ผักบุ้ง
ว้าว
ว้าว
เอาไปผัดใส่ไข่อร่อยมากเลย
อ่า
กะเพราพริกโหระพา ใบปลกดกจ้ากินได้กินได้ โอ
โอ้
ไม่ต้องได้ซื้อเลย
อืม
คะน้าก็โตเขียวปี ก็ดีก็ดีกินได้กินได้
ดีก็ดีกินได้กินได้ อ่า
ว้าว เดี๋ยวแบ่งเป็นกำดีกว่า ให้ยายให้นะ
ให้ป้าข้างบ้านกินได้อ่า
ได้ ว้าว นอกจากเราจะปลูกผักแล้วก็ยัง
โอ้ แบ่ง
แบ่งไปให้
คนอื่นนะเป็นคนมีน้ำใจนะคะเป็นคนที่ดีมีน้ำใจอ่า
เอ อข้างบ้านก็ได้ให้คุณยายคุณน้า ให้เพื่อนๆก็ได้
อ่าให้เพื่อนก็ดีสินะพ่อแม่เพื่อนจะผัดให้กินไง โอ้
โอ้
เอาไปผัดแบ่งคนนู้นแบ่งคนนี้แบ่งเพื่อนข้างบ้านนะแบ่งคุณตาคุณยายให้คุณตาคุณยายเขาเอาไปกินอ่า
จัดแจงแบ่งปันอย่างดี กำนั้นกองนี้ของใครของใคร
โอ้
ว้าว เด็กๆอย่าลืมปลูกแล้วก็แบ่งมาให้คุณรักครูโอครูบีกินด้วยนะคะ จะรอชิมผักเด็กๆอยู่นะคะ
โอ้มันจะอร่อยไหมนะ
ต้องอร่อยแน่ๆเลยฝีมือของเด็กๆอ่า
เออ อ่า
พ่อแม่ ลูกๆสะกิด เย็นนี้คิดคิดจะกินอะไร
อย่างนี้ เออกินอะไรดีนะ
เออเอาผักไปทำอะไรกินดีนะ
อ๋อ
สี่คนเข้าครัว ช่วยกันหั่นนี่เด็ดนั่น สนุกกันใหญ่
โอ้ทำกับข้าวช่วยคุณพ่อคุณแม่
ว้า เอาผักของเราไปทำอะไรดีนะครูโอ
โอ้คุณครูอยากกินผัดคะน้าค่ะ
ตุ๊กติ๊กนั่งหั่นผักบุ้ง
อืม
ตุ๊ปองดูยุ่ง เด็ดตำลึงกำใหญ่
อ่า
พ่อสับหมูสับสับสับ เอาไว้ใส่กับ ต้มตำลึงไง
โอ
ว้า
้
ว เตรียมหม้อตะหลิวกระทะ แม่พร้อมแล้วจ้า ผัดได้ต้มได้
ว้าวทั้งผัดทั้งต้มเลยอู้หิว
เออ
น่าอร่อยมากๆเลยค่ะ
ข้าวเลยใช่ไหมคะนี่ โอ้
พ่อชวนลูกๆ
ยกจานจัดโต๊ะอาหารเตรียมไว้เตรียมไว้โอ้ตอนนี้เริ่มจัดโต๊ะอาหารแล้วดูสิคะว่าจะเป็นเมนูอะไรให้เรากิน
กับข้าวต้องเสร็จแล้ว
โอ้ อาหารจานเด็ดเสร็จแล้วกลิ่นหอมรสแจ๋วชามใหญ่ชามใหญ่ โอ้ แกงจืดตำลึงหมูสับใส่เต้าหู้ด้วยครับ
โอ
อุ๊ยน้ำลายไหล
้ยน้ำลายไหล
โอ้ใส่ แกงจืดใส่เต้าหู้
อุ๊ยของโปรดเลยใช่ค่ะ
แล้วก็มีตำลึงใช่ไหมคะกินแล้ว ร่างกายแข็งแรงนะคะตำลึงอ๋อมีประโยชน์มากมายเลยอ่าผัดผักบุ้งใส่เต้าเจี้ยวหน้าเขียวหน้าเขียวอุ๊ย
น่าเคี้ยวน่าเคี้ยว อุ๊ยน้ำลาย
น้ำลายไหล
น้ำลายไหลโอ
ไหล
เลยโอ้
โอ
้
ย
้ย
เดี๋ยว
อยากกินจังเล
โอ้กินแล้วถ่ายง่ายด้วยนะคะท้องไม่อืดเพราะว่าผักบุ้งมีกากใยเยอะมากๆเลยอ่าอ๋อมีอีกจานหนึ่งนะ
ย
ไข่เจียวปูจ้า
อุ้ยน้ำลายไหล
อุ้ยน้ำลายไหลเอ
หอมฉุยเลย
อ อ่าอาหารอร่อยอร่อยเพราะมือน้อยน้อยปลูกไว้อิ่มใจ
อิ่มใจ
อ่า โอเค เออเด็กๆขาเห็นไหมคะ สองคนพี่น้องนี้เขาเอาอะไรนะคะเอาผักที่เขาปลูกเองมาทำอาหารใช่ไหมคะเออเอาผักที่ปลูกเองมาทำอาหาร เป็นไงคะทั้งประหยัดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะปลอดสารพิษอ่า
เออทั้งประหยัด ปลอดสารพิษแถมอร่อยด้วยอ่า
และกินผักสดๆด้วยค่ะ
ใช่ได้กินผักสดๆด้วยเก็บจากสวนแล้วเอามาทำกับข้าวทำอาหารได้เลยเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาลองปลูกผักกันค่ะทุกคนอ่าเราจะมาปลูกผักกันนะคะคุณครูเตรียมอุปกรณ์มาแล้วค่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึง
คุณครูขอเตรียมของสักครู่นะคะ อ๋อ
อ่ะคุณโอแนะนำอุปกรณ์หน่อยค่ะ
อุปกรณ์ของเรา อ่าอุปกรณ์ของเรานะคะอย่างแรกเลยค่ะ มีถาดเพาะนั่นเองนะคะ นี
หรือ
่
เด็กๆจะใช้กระถางแบบนี้ก็ได้ค่ะ
กระถาง
เออเป็นกระถางอย่างนี้ก็ได้อ่ามีอะไรอีกคะ
ว้า ว
มีดินค่ะ
มีดินค่ะนี่ดินของคุณครูสำหรับเพาะอ๋อมีดินนะคะอ่าเมล็ดพืชไหนโชว์
ว้าว
โอ้
เมล็ดหน่อยค่ะ
วันนี้คุณครูบีเตรียมเมล็ด
อ่า เมล็ดอะไรคะนี่
ผักบุ้ง
ผักบุ้งที่แช่น้ำ
กับเมล็ด
อ๋อ
ไว้
กวางตุ้งมาค่ะ อ่า
อ๋อ
เมล็ดผักบุ้งคุณครูแช่น้ำไว้หนึ่งคืน เอ๊ะเด็กๆสงสัยไหมว่าทำไมคุณครูถึงแช่น้ำ
อ่า
อ๋อ เพื่อให้ เมล็ดผักบุ้งงอกไวกว่า งอกเร็วขึ้นนะคะ
อ๋อ
อ่า
อ๋อโอเค พร้อมหรือยังคะเด็กๆ
พร้อมหรือยังเอ่ย
โอ้ฟ้าใสพร้อมแล้วโอ
ไหนใครมีอุปกรณ์บ้าง
้
ไหนใครมี
นี่น้องเซฟเตรียมแล้วว้าวสุดยอดไปเลยอ่าเรามาปลูกพร้อมกันอ่าขั้นตอนแรก
ว้าว อ่ะ
ตักดินลงไปเลยค่ะ
อ่าตักดินใส่กระถางถางเลย
โอ้ใส่กระถางเลย
อ่า
โอ
พอ้ดีมาแล้ว
โอ้ตักดินใส่กระถางแล้ว
นะ
เดี๋ยวนะคะ
หรือบางคนมีแปลงผักในดินก็
เอาดินอะไร
สามารถปลูกลง
สามารถปลูกในดินได
อ๋อปลูก
ลงดินได้
้
ลงดิน
เลย
อ่า
เลย โอ้
เอาช้อนทำไมเราแม่เตรียมให้แล้ว
เดี๋ยวคุณครูรักจะให้คุณครูเป็นคนหยอดเม็ดผักบุ้ง
รอโรยเองค่อยโรย
อ๋
อ่า
ว้า
เดี๋ยว
อ
ว
คุณครูรักจะเป็นคนเอาดินใส่
จะสวยไหมนะ
โอ้
ผักของคุณรักครูบีครูโอจะสวยไหมนะ
อืมสวยแน่ๆเลย
พวกผักของเราจะต้องโตไวแน่ๆเลยค่ะครูบีเพราะในดิ้นมีอะไรคะ
โอ มีปุ๋ยอ่ะ
เออมีปุ๋ยครูรักหมักดินไว้ด้วย ในดินมีเศษใบไม้
อืม
มี ปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอกของเราก็คือ มูลวัวนั่นเองหรือขี้วัวนะคะเด็กๆ อ่า
อ่า เห็นไหมคะว้าวเดต้า
ว้าว
เดต้าครับ ว้าวเตรียมกระถางแล้ว
ว้าว
โอเคฟ้าใสฟ้าใสจะหยอดเมล็ดแล้วอ่าไหน โอ
ไหนใครเอาดินใส่กระถางเรียบร้อยแล้วเอ
้ โอ้ พี่เซฟพี่เซฟ่กำลังขมักเขม้นเลย
ย
กวินมาช่วยครูบีปลูกหน่อย
อ่
คร
ว้าวั
า
บ
ก็
โอ้ครูบีเตรียมคนละกระถางเลย
อ่า
อ่า อ่ะ เดี๋ยวจะให้ครูบีเป็นคนใส่เมล็ด
อ่า
อ่า
ดินไว้นะคะอ่า
อ่า
โอ้โห
ทำหลุมให้
ทำหลุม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 ให้ผักให้ผักเล็กๆอ่า
อ่าทำหลุมให้ผักบุ้ง อ่า อ่า
อ่าขั้นตอนต่อไป
เมล็ดของเรา
เมล็ดของเรา
ว้
อ่า
มาเร็ว
าว
โอเค
เมล็ดผักบุ้งนั่นเอง
อ่าแช่น้ำไว้แล้วตอนนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวใส่ลงไป
ว้า ว อ๋อเอาใส่ลง้
โอ
ว้าว
ใส่เลยค่ะใส่ลงไป
ใส่ลงไปเลย
อ่า
ตามใจเด็กๆเลย
ว้าวโตโตโตงอกงอกงอกโอ
อ่า ให้ส้วยๆเราจะได้มีผักไว้กินไว้ปรุงอาหารอ่า
อ่าใส่ลงไปแล้วใส่เมล็ดผักลงไปแล้ว
อ่า เมื่อเราใส่เมล็ด ลงไปแล้วทำยังไงต่อคะครูบี
อ๋อเด็กๆ
อ๋อ
ใช้มือนะคะ กลบลงไปเล
กลบอ่า
ย ฝังเมล็ดของเราไม่ต้องกดแรงนะคะ
อ๋อกลบเมล็ดไม่ต้องกดแรงอ่ะ
ใช้ดินกลบเมล็ดอ่า
ว้าว
เห็นไหมคะ
ไม่ต้องกลัวมือเปื้อนนะคะ
อืม
เดี๋ยวเราค่อยไปล้าง
ลืมพรวนน้ำลืมพรวนน้ำ
อื ม อ่า
อ่ะ
อ่า
อืม
เด็กๆจ๋า เมื่อเรากลบเมล็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วทำยังไงต่อเอ่ยเพื่อจะให้ เมล็ดของเรางอกขึ้นมา เราต้องหมั่นรดน้ำพรวนดินทุกวัน
อ่าดูจะให้มีพืชขึ้นใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ค่ะ
อ่า แน่นอนไหนใครปลูกเสร็จแล้วโอ้เชมพี่เอ็มโอ้กำลังปลูกเลยเซฟก็สุดยอด
โอ้ เซฟ
กินอย่างเดียว
เตต้าปลูกหรือยังลูก
ค่ะ โอ้
พี่เอมพี่พอดได้ปลูกไหมเอ่ย
โอเคเดี๋ยวคุณครูมีน้ำด้วย
โอเค อ่า
อ่าเดี๋ยวรดน้ำต้นไม้กัน
ก็แต่รอบตรงนี้
อ่ารดน่ารักอ่ารด
ว้าว
รดเล ยอ๋อ
สวยๆนะคะ โตขึ้นมาสวยๆจะได้
โอ้
เอาไปผัดกินให้เด็กๆอร่อยเลยโอ
ครูบีคะ ทำไมเราถึงไม่เท้น้ำลงไปเลย
โอ
เพราะว่าเป็นไงคะ
้
ดินมันจะกระจายใช่ไหมเอ่ย
ใช่แล้วค่ะ
โอ้ใช่ค่ะมันจะ
อ๋อ
อ๋อดินจะกระจายแล้วก็ค่อย
เออ ใครมีฝักบัวเล็กๆก็ใช้ได้เลยหรือบางคนเอาน้ำใส่ขวดแล้วก็เจาะรูในขวดตรงฝ
ๆอ่าค่อย
เจาะรูในฝาอ่
า
อื
อ่า
า
ม
อุ้ยพี่เซฟเก่งมากเลย
ว้าว
ว้าวเห็นไหมคะเด็กๆกำลังปลูก
อ่ารดน้ำเหมือนพี่เซฟก็ได้หรือจะใช้บัวรดน้ำก็ได้ค่ะ
อ่าพี่เอ็มแล้วน้
อ่า
ำอ่ะ น้ำค่ะโอเค
โอ้
โอ้
เดลต้าปลูกอะไรนะพี่เดลต้าปลูกอะไรนะ
อุ้ย
อุ้ยน้องช้าง
บัวรดน้ำน่ารักจังเลย
อุ้ย
บัวรดน้ำพี่เอ็มน่ารักจังเลย
พี่เอคุณครูบียืมหน่อย
อ่ะได้ไหมคะ
เดต้าปลูกเสร็จหรือยังเอ่ย กันกันได้ปลูกไหมลูก
ไหนฟ้าใสฟ้าใสเสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
ว้าวโอ
มีล่าได้ปลูกไหมคะพี่กวิน
้
อ่า
โอ้เดี๋ยวเราจะได้เอามาโชว์กัน
อ่าเด็กๆจ๋าเดี๋ยวผักของคุณรักโตตอนไหน เดี๋ยวคุณรักจะถ่ายรูปแปะไว้ในโน้ตอ่าเพื่อให้เด็กๆได้ดู
อืม
ส่วนผักของเด็กๆของคนไหนโต
อืม
ให้เอามาแปะไว้ในโน้ตเหมือนกันนะคะแล้วอย่าลืมเขียนชื่อด้วยนะคะ
อืม เดี๋ยวคุณเออ
โอเคไหมเอ่ย
โอ้ว่าของใครอ่ะสักสองสัปดาห์ผ่านไปนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเรามาดูอีกทีหนึ่งว่าผักของเราจะโตได้ขนาดไหนแล้วอ่านะคะมาแข่งกัน
อืม คุณครู คุณครูโอ
เออ
คุณครูรัก คุณครูบี จะรอดูผักสวยๆของเด็กๆนะคะ
เออ
โอเคไหมเอ่ย
โอเคค่ะ
อ่า
อ่า
โอ้โห พี่เซฟรดน้ำ โอ้โห
พี่บิน
สงสัยผักน้องเซฟจะ
ต้องสวยมากๆแน่ๆเลยเออเด็กๆอย่าลืมไปปลูกนะคะลองปลูกดูปลูกเองทานเองประหยัดค่าใช้จ่ายไม่พอนะคะแถมยังปลอดภัยจากสาร
สวยมากๆเลย
ใช่
เคมีด้วย
ใช
แล้ว
่
ค่ะ
ค่ะโอ้สุขภาพของเรา
ดีต่อสุข
ดีต่อสุขภาพนะคะอ่า
มากๆเลยค่ะ
และที่สำคัญนะคะเด็กๆได้ฝึกการสังเกตได้ลงมือทำด้วยตนเองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่า
ได้รู้การเจริญเติบโตของเมล็ดผักด้วยอ่า
อ่าโอ้เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆได้ ลองปลูกอ่าใครปลูกยังไม่เสร็จไม่เป็นไรอ่า
อ่าสแตมป์สตา
สแตมสตัง
ร์
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เอวาสวัสดี
เอ อเอวาสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีคุณครูก่อน
โอ้บางคนเพิ่งเข้ามา
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ
พี่พรพิชย
โอ
้
า ส้วัสดีค่ะ
นะ
นี่คุณครูกำลัง
น้องเอวาหาช่องเข้าตั้งนาน
ปลูกผักค่ะ
อ่าคนที่เข้ามาไม่ทันช่วงแรกๆค่ะ
เข้ามาไม่ทันไม่เป็นไรใช่ไหมคะเออไม่เป็นไรวันนี้คุณครูพาเด็กๆปลูกผักนะคะ
หรือบางคนไม่ได้เตรียมมาให้ไปปลูกย้อนหลังคุณพ่อคุณแม่ได
เออ อ่า
้
ปลูกย้อนหลังก็ได้
น้องน้องเอวาเขียนแล้ว
ว้าว
ไม่เป็นไรด้วยอ่ะเด็กๆดูใบงานกับคุณครูก่อนค่ะ ดูใบงานก่อนนะคะโอ้คุณครูมีใบงานให้เด็กๆดูว่าใบงานของเราวันนี้เป็นอะไรนะ นะคะก็เป็น
นี่ใบงานวันนี้
ใบงานของเรานะคะของวันนี้นะคะ
ผักอะไรคะ มาดูดูหนูทำอย่างเอาบอกคุณครูก่อน
อ่า
ว้าว
อ่ะ คุณครูไม่แน่ใจว่าขีดได้ไหมคะ อ่าเห็นไหมคะใบงานของวันนี้นะคะให้เด็กๆช่วยพี่โตเลือกภาพว่าภาพใดคือผักคะน้า
โอ้
อ่า
อ่ะลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นหนูเลือกก่อนลุก
ด้านบนหรือข้างล่างคะด้านบนหรือด้านล่างนะ
ขึ้น
ผักคะน้า
อันไหนนะ
ไหนของหนูอยู่ไหน
อ่าบางคนทำพร้อมกันกับคุณครูได้เลยนะคะอ่าโอเคโอ้
ว้า
ถูกต้องไหมคะถูกต้องไหมคะ
วฟ้าใส แต่ว่าผักคะน้าอยู่ข้างบนถูกต้องไหมเอ่ย
ข้างล่างคืออะไร
เออ
เดี๋ยวค่อยดูที่ไงดูกับคุณครูก่อน
ผักคะน้าอยู่ตรงไหนเอ่ย
เดี๋ยวให้คุณครู
โอ้ สุดยอดเลย
เอวาในกระถิ่นผักหนู
โอ
นี่มีแต่คน้เก่งๆเลย
มีแต่คนเก่งๆเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวคุณครูมีอะไรเพิ่มเติมคุณครูก็จะแจ้งไปในไลน์กลุ่มนะคะ
เดี๋ยวค่อยแกะเดี๋ยวค่อยแกะ
เด็กๆอย่าลืมส่งการบ้านคุณครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูต้องลาไปก่อนนะค
ครับ
รักษาสุขภาพด้วยนะคะ
ะ อ๋อขอบคุณทุกคนที่เข้าเรียนวันนี้ค่ะ
อ่า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
กราฟบ๊ายบายคุณครูก่อน
<laughs> ป่าโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
แล้ว